ไม่ใช่เธอมันคือ secret
ยังไง
ก็ตัวมันไม่มีสีอันนี้มันสีชมพูเนี่ยอุ้ยไลลาอันนี้ของแฟนเรา โอเคเดี๋ยว
ได้มาแล้วราคาเท่าไหร่
ปักร้านให้
เออจำไม่ได้แล้ว
สองร้อยสี่สิบสี่บาทอันเนี้ย
เออไม่ถึงสามร้อยใช่ใช่
ใช่สองร้อยสี่สิบสี่บาทแต่ในนี้เขียนมาสามร้อยแปดสิบเลย ของแฟนเรา
งั้นเป็ดเด็ก มีอะไรอีกอันหนึ่งมีอันนี้มีเป็ด ไลลา
มี แต่ก็มี
อยากได้ตัวไหนดูได้ อยากได้สีดำกับสีเทา
จะให้เปิดก็ไม่เปิดอีก
ที่รักเปิดแล้วที่รักถือถุงหนูถือกล่องที่มีการ์ด
Yes มึงสับสนวุ่นวายหลายอย่างกูนี่แหละเปิด
ไปเปิดกล่องมา
เขาไม่ดูหรอกที่รักอ่ะ
หนูก็ไม่ดูเหมือนกันไงแต่หนูเปิดกล่องอย่างเดียวหาการ์ดก่อน
อู้น่ารักจังเลยเดี๋ยวจับถุงดูก่อนมันมีอะไรมันมีแขน
สีอะไรล่ะ
ชมพูขาว
สีเข้มเหรอ โถ
ถ้าไม่ใช่คือ secret นะ
หน้ากล่องหรือเปล่า
ชมพูขาว
ไลลาทอยดูยังไงว่ามันจะ secret ไม่ secret
ไม่เธอนี่มีชมพู
นี่ไงน้องนี้น้องตัวแรกน้องตัวหน้ากล่อง
secret เปล่า
ถ้ารู้ได้ยังไงว่า secret หรือเปล่าอ่ะ
ก็มันไม่มีแบบในนี้ไง ชมพู
ชมพู
อุ้ยน่ารัก น่ารักมาก
น้องพีชเหรอ
น่ารัก น่ารักมากจริงๆอุ้ยน่ารัก
ใช่น้องพีชไหม ดูไม่ออกว่ามันคือน้องพีชหรือน้องไม่พีช
เธอมันคือ secret หรือเปล่า
มันคือพีชหรือเปล่า
มันคือเบอร์หนึ่ง
มันหนึ่งไหม
ไม่ใช่เธอมันคือ secret
ยังไง
ก็ตัวมันไม่มีสีอันนี้มันสีชมพูเนี่ย
ไหนไหนไหน
แต่ว่าตัวเนี้ยนี่มันเป็นสี สีรุ้งอะ
สีสีอะไร สีอะไร
secret ยังไม่รู้ตัว
โอ้ใช่ secret เหรอ
ใช่ไลลาได้ secret เนี่ยหัวลุงฟุ้งฟิ้งดู ตูดมีสองสีมีที่ไหนเล่า
พูดว่าอะไรอ่ะ
เธออันนี้ secret แน่นอน secret
Cherry Blossom แต่เขาบอกว่าถ้า secret มันจะเป็นยูนิคอร์นเหรอ summer unicorn อ่านภาษาจีนได้เป็นด้วยข้างหลังเนี่ย
เธอเช็คดิเช็คการ์ดอ่ะ อ๋อมีสร้อยคอโบ
เอ้ย secret จริงจริงจริง
มันเป็น secret จริงๆ
นี่ภาษาจีนมันเป็นภาษาเดียวกันเห็นไหมอ่านภาษาจีน มันเขียนเดียวกัน
ฉันว่ามัน secret เพราะว่าตัวอันเนี้ย
ใช่ใช่
มันไม่มีตัวอื่นที่รักมันคือ secret โอ้ยได้ secret แล้ว
เออใช่ใช่มันคือ secret
อ
คืออ่านภาษาจีนไม่ออกหรอกนะแต่ตัวหนังสือมันเขียนเหมือนกันนี่
ี ตรงไหนตรงนี้เหรอเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอที่เขียนว่า
ตรงนี้ใช่ข้างหลังใช่
secret เนี่ยเหรออ๋อ
ใช่มันน่าจะเขียนสีมัน
เออนี่นี่นี่ตัวนี้เอาเอาตัวมาทาบเร็ว
ตัวอักษรที่สอง
เออยูนิคอร์นได้ secret นะดีใจด้วยนะครับสองร้อยสี่สิบกว่าบาทเองอะกดมา
เออน่ารัก